กำลังมีความทุกข์แล้วอยากจะแก้ทุกข์ใช่ไหมเหมือนยศก,กุลบุตรเนี่ยลูกคนรวยเกิดความทุกข์มากเดินเข้ามาในป่าบอกที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอมาเจอพระเจ้าพอดีพระเจ้าก็เลยตอบสวนไปว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องยศก,ก็เลยเอสนใจนะมาขอฟังธรรมะหน่อยเพราะว่าประสบความทุกข์ ในชีวิตของตัวเองไม่มีวิธีแก้ <c oughs> ดังนั้นทุกคนเนี่ยที่เกิดมาไม่มีใครไม่มีทุกข์โยมทุกคนมีทุกข์หมดมีทุกข์มากหรือน้อยเท่านั้นพระศาสดาหเห็นเลยว่าขณะจิตเดียวที่ไม่มีความทุกข์เลยเนี่ยไม่มีเลยสำหรับปุถุชนในโลกเนี่เว้นอลาหาันขีณาศพเท่านั้นที่ไม่มีความทุกข์แม้ชั่วขณะจิต เรานั่งสมาธิเนี่ยเราลองนั่งสมาธิรู้ลหมหายใจเข้าออกเนี่ยนะยมว่ามีไหมสักครั้งหนึ่งที่ไม่มีสักขณะจิตที่ไม่คิดอกุศลหวัวไม่ได้เลยนะนั่งสิบครั้งก็มีสิบครั้งนะนั่งร้อยครั้งก็มีร้อยครั้งใครสามารถที่ไม่คิดอกุศลได้เลยแม้เท่าปลายขนทราย ที่เข้าไปสัมผัสพระองค์เปรียบเทียบปลายขนสัตว์ในส่วนที่สุดไม่สัมผัสอกุศลเลยใครทำได้อย่างเนี้พระาศาสดาจะพยากรณ์ว่าคนนั้นจะปรินิพานในปัจจุบัน